สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ วิดีโอนี้นะคะกลับมาหลังจากที่หมอหายไปหลายอาทิตย์เลยนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่หลังจากหมอเรียนจบแพทย์ประจำบ้านจิตเวชเด็กและวัยรุ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เข้าได้รับบรรจุเป็นอาจารย์แพทย์ที่ University of Hawaii นะคะที่โรงพยาบาล Queen's Medical Center ก็มีเรื่องของการปฐมนิเทศ การทำงานอะไรมากมายที่แบบยุ่งมากๆเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้มีเวลามาอัดวิดีโอนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเข้ามาลงวิดีโออย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะคะ หมอจะทำเป็นคลิปอัปเดตต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Dr. Jing นะคะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยหมออัดตอนที่ก่อนมาเรียนแพทย์ประจำบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็นานแบบโอ้โหเกิน 5 ปีมาแล้วนะคะ แล้วก็มีอะไรหลากหลายเกิดขึ้นในชีวิตของหมอ แล้วก็มีเรื่องของการเรียนการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็เลยคิดว่าจะมาทำอัปเดตสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาในช่องนะคะ หรือว่าคนที่อาจจะตามกันมาแต่ว่าห่างหายกันไปแล้วอยากจะรู้ว่าตอนนี้หมอเป็นยังไงทำอะไรอยู่นะคะ ก็คลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกประวัติของหมอก่อนนะคะ หมอชื่อแพทย์หญิงชยานินฟุ้งสารพรนะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงนะคะ เป็นเจ้าของ YouTube Channel ช่อง Dr. Jing แล้วก็ทางนี้ยังมี Facebook Page นะคะ ที่ชื่อเดียวกันว่าหมอจริงหรือ Dr. Jing ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมี Instagram แล้วก็ Twitter นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะ Active อยู่ใน YouTube แล้วก็ Facebook มากกว่านะคะ หมอเกิดแล้วก็โตที่จังหวัดเชียงรายนะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพตอนชั้นประถมศึกษาที่ 6 นะคะ แล้วก็เข้าเรียนที่โรงเรียนราชวินิตบางแก้วตั้งแต่มัธยม 1 ถึงมัธยม 6 เลยนะคะ แล้วก็ไปเรียนแพทย์จุฬานะคะ 6 ปี แล้วก็ทำงาน 3 ปีก่อนที่จะมาเรียนแพทย์ประจำบ้าน จิตเวชทั่วไปที่ฮาวายนะคะ 3 ปี แล้วก็ไปเรียนจิตเวชเด็กและวัยรุ่นที่บอสตันอีก 2 ปีนะคะ โอ้กล่าวมายาวนานมากนะคะ ก็คือปัจจุบันนะคะ หมอทำงานเป็นอาจารย์แพทย์จิตเวชเด็กและวัยรุ่นที่กล่าวไปก็คือโรงพยาบาล Queen's Medical Center นั่นเองนะคะ ส่วนผลงานเขียนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามกันมาตั้งแต่ที่หมอเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆนะคะ จะเห็นว่าหมอเขียนหนังสือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าวัยรุ่นนะคะ ออกไปตั้งแต่ปีน่าจะปี 2017 เลยนะคะ ซึ่งนานมากแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้หนังสือเล่มนั้นคือขายหมดสต็อกไปแล้วนะคะ ยังไม่มีกำหนดการที่จะพิมพ์ใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวหมอจะดูว่าจะเอามาพิมพ์ใหม่ยังไงนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่คิดถึงงานเขียนของหมอนะคะ ตอนนี้หมอก็มีหนังสือเล่มใหม่ที่ออกมานะคะ ชื่อว่าสิ่งที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสมนะคะ ขอเชิญ ขึ้นปกมาตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าหนังสือเนี่ยเพิ่งออกมาไม่กี่สัปดาห์เองนะคะ แล้วก็ตอนนี้หมอยังไม่ได้รับหนังสือที่มันเป็นเล่มที่พิมพ์ออกมาเลยนะคะ เพราะว่าหมออยู่ที่ประเทศอเมริกานะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาชูให้ทุกคนเห็น แต่ว่าทุกคนสามารถสั่งซื้อได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่สำนักพิมพ์ DOT นะคะ ซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ที่หมอทำงานด้วย แล้วก็ตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ด้วยกันนะคะ แล้วก็แอบจู่ๆไว้ก่อนว่ามี plan จะออกหนังสือเล่มอื่นอีกนะคะ แต่ว่าขออุบไว้ก่อนนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อตามร้านหนังสือทั่วไปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น C SE-ED นายอินอมรินทร์ต่างๆนะคะ หรือว่าจะสั่งทาง Shoppee ก็ได้นะคะ หรือว่าทาง LINE ของสำนักพิมพ์ DOT เลยนะคะ เดี๋ยวหมอจะเอาลิงก์มาไว้ข้างล่างนี้ค่ะ นอกจากงานเขียนนะคะ หมอยังมีเรื่องของ YouTube นะคะ ส่วนใหญ่คลิปวิดีโอของหมอจะออกทุกๆวันเสาร์ยกเว้นว่าถ้ามีช่วงไหนที่ยุ่งๆหมอก็จะหายไปบางช่วงนะคะ วิดีโอของหมอก็จะมีเรื่องของการอ่านหนังสือสอบนะคะ เทคนิคการจำเรื่องของจิตวิทยานะคะ เรื่องของโรคทางจิตเวชต่างๆนะคะ มีเรื่องของคุณพ่อคุณแม่เล็กน้อยนะคะ ว่าเลี้ยงลูกยังไงนะคะ มีการตอบคำถามสอบเข้าหมอนะคะ แล้วก็มีเรื่องสุขภาพจิตนะคะ เรื่องการนอน และนอกจากนี้นานๆทีนะคะ หมอยังจะออกคลิป vlog ด้วยนะคะ ก็คือพาทุกคนไปดูชีวิตประจำวันหรือว่าไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็ขอจบคลิปแนะนำตัวอัปเดตเวอร์ชั่นปี 2022 ไว้ในที่นี้นะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอทุกๆเช้าวันเสาร์ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะคะ หมอจะเป็นทำคลิปย้ายมาอยู่กรุงเทพตอนชั้นประถมศึกษาสำนักพิมพ์ DOT นะคะ ซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ที่หมอทำงานกับ ก็ขอจบคลิปแนะนำตัวอัปเดตฉบับเวอร์ชัน 2022 ในวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปแนะนำตัวอัปเดต